คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
กาแฟโอแรกคอฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เมล็ดกาแฟจากดอยป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มาเข้ากระบวนการโปรไบโอติก จึงเกิดความกลมกล่อมหอมละมุน และเกิดค่าต้านอนุมูลอิสระ หรือค่า antioxidant สูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไมโครโมลต่อ หนึ่งร้อย กรัม เป็น superfood กาแฟโอแรกคอฟมี สาม ผลิตภัณฑ์ให้เลือก คือกาแฟดริปในถุงดริปสำเร็จรูป มีกาแฟเมล็ดคั่วแล้วบด และคั่วแล้วยังไม่บด สอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า
บิลรายเดือนมาหัวหมุน ทั้งผ่อนรถบัตรเครดิต ค่าประกัน ค่าซ่อมบ้าน มาทีหัวจะปวด โอ้
หมุนเงินแบบหัวไม่ปวด บ้านยังอยู่ครบ กับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน จากธนาคารออมสิน วงเงินสูงสุด สิบ ล้านบาท ผ่อนสบาย สามสิบ ปี ดอกเบี้ย สาม เดือนแรก สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ผ่อนเริ่มต้นแสนละ เจ็ดร้อย บาท สมัครได้ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด เลือกกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหว สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาอยู่ระหว่าง หกจุดสามแปดแปดเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดจุดสี่ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ร้อน
เบื่อ
ยังเอาอะไรอะ
อะไรก็ได้
แล้วอะไรก็ได้คืออะไร
ก็อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ต้องลองกา อร่อยซ่ามาพร้อมประโยชน์ ลองกาลำใหญ่ซ่า กล้าก็ลองเลย
อายุ สามสิบห้า ค่ะ มีปัญหากลิ่นปากและเสียวฟัน กลุ้มใจมาก ๆ เลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลค่ะ แนะนำยาสีฟันที่คิดค้นโดยทันตแพทย์ ดรวี กลิ่นเหงือกเสียว หลอดเดียวจบ ดรวี ยาสีฟันที่อุดมไปด้วยสมุนไพร สิบสอง ชนิด กลิ่นมิ้นท์หอมเย็นสดชื่น จัดการเชื้อแบคทีเรียตัวร้าย แต่ส่งเสริมแบคทีเรียตัวดี ให้ฟันแข็งแรงขึ้น ปากสะอาด กลิ่นปากลดลง สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือ ไลน์ แอด ดรวี ยาสีฟันสมุนไพรดรวี ไม่ใช่แค่แนะนำโดยทันตแพทย์ แต่เราคิดค้นโดยทันตแพทย์
โอ้โห งานนี้งานระดับบิ๊กรุ่นใหญ่ดำรงพุทธานมาเอง เข้ามาล้อมวง ฟังดำรงพุทธาน ถ่ายทอดเทคนิคทักษะการเป็นไกด์มัคคุเทศก์สื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย ยิ่งได้ผู้สูงวัยเป็นไกด์เล่าเรื่องการท่องเที่ยวยิ่งสนุกและได้ความรู้ถึงแก่น รายการขบวนการสวสูงวัยไปต่อ โดยจารุนันท์อิทธิอวัชกุล คลื่นข่าว Zaabnews เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ขอเชิญสวสูงวัยใจบันดาลแรง เข้าร่วมกิจกรรมบอกเล่าเรื่องราวแบบมัคคุเทศก์รุ่นใหญ่ เสริมทักษะการสื่อสารข้อมูลการท่องเที่ยว ฝึกเป็นมัคคุเทศก์ไกด์สวรุ่นใหญ่ไฟลุกโชน ฟรี ย้ำ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี้ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบโมงเช้าณไอคอนสยามชั้น เจ็ด True Icon Hall แต่ต้องจองที่นั่งก่อนนะ รีบโทรศัพท์จองก่อนเต็ม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง ห้า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สรรหาอาหารสร้างสรรค์มูลค่า รังสรรค์รสนิยม ไล่หาอดีตไล่ล่าอนาคต ใน Food Hunter โดยเชฟลีพิจิกาโรจน์ศตพงศ์ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต พี แปดสิบ ลองก้าคอมบูชา ชาหมักแท้ ลำไส้ดีไม่ต้องรอ และยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
แปด ชั่วโมงของการตื่นคือการกิน ออกเดินทางไปปักหมุดเสาะหาเมนูติดเทรนด์ที่โลกต้องการ ฟังนิทานก้นครัวจากเชฟที่จะมาเล่าย้อนรอยถึงวัตถุดิบของเมนูเด็ด ซอกแซกแซบสะใจไปกับ Food Hunter และเชฟลีพิจิกาโรจน์ศตพงศ์ก่อนเปิดมื้อพิเศษของคุณ
Good morning Food Hunter สวัสดีค่ะ Food Hunter ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็สดใสมากๆเลย เพราะว่าเราเพิ่งไหว้เจ้าขอพรกันไปนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะเปิดศักราชมาจริงๆเมื่อวานเป็นวันที่เขาเริ่มต้นปีใหม่เนาะของชาวจีนนะคะ ก็ซิงจียู่อีซิงนี้หัวใช้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องมาพักผ่อนเพิ่มเติมอีกหนึ่งวัน แล้วก็ฟังรายการ Food Hunter by Chef Lee กันไปด้วยกันจนถึงเที่ยงเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับถอยหลังนะคะ อีกไม่กี่วันประมาณ สาม วันข้างหน้า เราทุกคนก็จะต้องพร้อมต้อนรับอีกเทศกาลหนึ่งนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเทศกาลจริงๆ เพิ่งจบตรุษจีนกันไปก็เข้าสู่วันวาเลนไทน์เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้ว เป็นชื่อตอนว่าวาเลนไทน์สายมูกับเส้นทางพรแห่งความรักนะคะ ใครที่ต้องการความรักสมหวัง ใครที่อยากขอพร วันนี้นะคะเชฟลีเองเนี่ยก็มี Mutelu on Valentines with the blessing of Path of Love นะคะ A blessing Path of Love ก็คือการเป็นเส้นทางแห่งความรักที่คุณจะต้องไปขอพรกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีการ เอ่อ ให้คุณได้เดินทางไปนะคะ ถ้าใครชมทางเพจ Facebook อยู่ตอนนี้นะคะ เราก็จะมีภาพประกอบไปด้วย เรามีโปสเตอร์ที่ให้ทุกคนดูตามกันไปนะคะ เพจ ล็อกอินเข้ามาในเพจ Facebook ของ Zaabnews Radio หรือว่าเข้าไปทางเพจของ เชฟลีพิจิกาได้นะคะ เพื่อไปชมภาพไลฟ์สดกัน แล้วเราก็จะขึ้นโปสเตอร์แรกเรานะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ในการ ให้คุณดูรู้ว่าเส้นทางพรแห่งความรักเนี่ยเราจะเดินทางไปไหนกันบ้างนะคะเรามีทั้งหมดห้าวัดด้วยกันเป็นเส้นทางเส้นทางพรแห่งความรักที่เราจะมีดอกไม้แห่งศรัทธานะคะตรงนี้เราก็จะมีดอกทั้งหมดห้าอย่างห้าประเภทนะคะห้าสีเนี่ยโดยใช้ชื่อว่าเป็น รัตนะนะคะเป็นรัตนะ บุปผานะคะแต่นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยเรามีทำอาหารสายมูค่ะเป็นขนมไหว้นะคะเป็นข้าวเบญจรัตนบุปผาที่ทุกคนสามารถจะสั่งซื้อกันได้แล้วถ้าใครดูเพจ Facebook อยู่ตอนนี้นะคะก็จะสามารถสแกนเข้าไปกด คิว อาร์ Code แล้วก็สั่งจองกันได้ค่ะหรือโทรเข้าไปที่ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ นะคะเรามีเป็นขนมสายมูให้คุณไปเดินทางกับ Food Hunter นะคะในเส้นทางพรแห่งความรักตรงนี้เชฟลีจะพาคุณไปพระนครศรีอยุธยาค่ะเราจะไปทั้งหมดห้าวัดด้วยกันนะคะเอาเอ่อขนมแห่งความรักเนี่ยนะคะที่เรียกว่าข้าวเบญจรัตนบุปผาเนี่ยไปไหว้ตามเส้นทางต่างๆมีความเชื่อนะคะในแต่ละจุดเนี่ยให้คุณได้ไปมูกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวแล้วถ้าใครอยากเห็นภาพไลฟ์สดเอ่อในส่วนของการเดินทางนะคะใน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะในเบรกที่สามที่สี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอเป็นภาพประกอบที่เราไปถ่ายทำกันมาเลยค่ะมีเอ่อเมนูอะไรบ้างมีต้องไปขอพรอย่างไรนะคะเราต้องมีเอ่อการเดินทางยากง่ายยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันในเบรกที่สามที่สี่ของรายการเลยค่ะตรงนั้นเราจะมีกูรูในอยู่ทุกจุดเลยนะคะที่ต้อนรับแล้วก็เล่านิทานให้คุณฟังว่าตรงไหนเนี่ยมีความเชื่ออย่างไรแล้วก็ขอพรอย่างไรให้สมหวังด้วยค่ะส่วนในเบรกแรกนะคะเดี๋ยวเราจะพบกับอาจารย์ขนิษฐาโรจน์ศตพงศ์ค่ะในเส้นทางพรแห่งความรักเนี่ยเราก็จะต้องมีเมนูไปมูกันนะคะเจ็ดวันเจ็ดเมนู สิบสองถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราจะไปดูว่าเจ็ดเมนูที่อาจารย์บอกมาเนี่ยมีอะไรให้เราไปกินตามนะคะให้เฮงปังรักไม่พังในเจ็ดวันข้างหน้าแล้วอาจารย์ก็จะมีทิปพิเศษให้คุณจัดบ้านเสริมดวงต้อนรับวันและเดือนแห่งความรักด้วยค่ะตอนนี้นะคะและเดี๋ยวออกขอโทษค่ะอีกนิดนึงนะคะเราจะมีช่วงที่สองที่เราจะไปทำรีเมคนะคะอย่าลืมฟังนะคะเราจะมีการเดินทางไปหมู่บ้านลาวเวียงนะคะไปทำเมนูหาทานยากที่สืบทอดกันมานับร้อยปีเลยทีเดียวที่บ้านไผ่หนองอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะกับเมนูป่นหมูผักสดและข้าวต้มไส้หมูเวียงลาวเวียงค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์ขนิษฐาน่าจะอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ต้อนรับเข้า อ่านแล้วตอนนี้ก็เราก็เอ่อเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะอาจารย์เจ็ดวันข้างหน้าใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอาจารย์มีอะไรให้เราติดตามให้กินให้เฮงปังรักไม่พังกันบ้างค่ะ
ก็เอารวยก่อนวันที่สิบสองนะคะ พอรวยเนี่ยก็ต้องสีเหลืองกับสีขาวนะคะ
ค่ะ
นะคะ เป็นสีอะไรที่มันช่วยให้เราร่ำรวยได้ในทุกๆวันจันทร์นะคะ แล้วก็ การงานก็เป็นแสดกับส้ม ความรักก็โกโก้กับครีม พอวันที่สิบสามก็รวยก็เป็นเขียวน้ำตาล แล้วก็งานก็เป็นน้ำเงินกับยอดตอง ความรักปูแดงค่ะ
ค่ะ อืม
แล้ว รวยก็ต้องดำขาว งานก็ม่วงเทา รักก็ฟ้าเขียว แล้ววันที่สิบห้า ก็เป็น รวยเหลืองกับโอวัลติน งานไข่ไก่กับสีขาว รักสีพีชกับสีเนยสด วันที่สิบหกก็รวยน้ำเงินเขียว งานขาวม่วง รักชมพูขาว วันที่สิบเจ็ด ไฟรวยแดงดำ งานเหลืองส้ม รักฟ้าชมพูค่ะ แล้ววันที่สิบแปด รวยเขียวดำ งานยอดตองกับสีแดง ความรักสีชากับสีนมเย็นค่ะ หมดแล้วค่ะ
อืมหือก็นับว่าสำหรับการเงินการงานความรักเจ็ดวันนะคะใครที่อยากจะนำอาหารมาเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้สมหวังนะคะก็จะมีสีตามที่อาจารย์แจ้งไปใครฟังไม่ทันเรามีโพสต์ ให้ดูย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook ของเชฟลีพิจิกาเพียงพิมพ์ C H E F L E E P I J I K A ก็ไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะก็เดี๋ยวเจ็ดวันเจ็ดเมนูเชฟลีขอแนะนำนะคะเอาวันนี้อาจารย์ขออนุญาตเลือกเป็นความรักดีกว่านะเพราะว่าวันนี้เดือนสัปดาห์นี้ทุกคนน่าจะแบบมุ่งเน้นนะเรื่องความรักนะคะเรื่องว่าจะกินอะไรให้รักไม่พังนะคะเราก็จะมีเจ็ดวันเจ็ดเมนูตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสองค่ะอาจารย์บอกว่าความรักต้องเป็นโกโก้ครีมนะคะเป็นธาตุไฟเราก็แนะนำเป็นช็อกโกแลตมูสนะคะเป็นสีโกโก้แล้วก็เป็นความเป็นโกโก้ตรงนี้ก็มีความรสชาติแล้วก็หอมหวานที่จะเสริมพลังความรักและมีเขาเรียกว่าสารอาหารที่ดีที่ให้เรารัก ปังๆด้วยนะคะในส่วนวันที่สิบสามนะคะสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราเป็นธาตุไม้ค่ะอาจารย์บอกว่าความรักต้องสีชมพูสีแดงเชฟลีขอเป็นสตรอเบอรี่ปั่นนะคะตรงนี้เรามีเมนูสตรอเบอรี่ปั่นที่ให้คุณได้มาตามกินกันในรูปแบบที่ หวานหอมละมุนนะคะแล้วก็มีทั้งแดงทั้งชมพูสีแดงก็อาจจะตกแต่งด้วยผลสตรอเบอรี่ด้านบนได้เลยนะคะส่วนวัน สิบสี่นะคะสิบสี่เป็นธาตุทองค่ะ เราแนะนำความรักนะคะสีฟ้ากับเขียวที่อาจารย์บอกไปนะคะเราก็จะมีเมนูขนมชั้นใบเตยอัญชันนะคะแบบไทยๆนิดนึงนะคะการให้ของขวัญวันวาเลนไทน์หรือกินเสริมดวงวันวาเลนไทน์ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของหวานจากต่างประเทศซะอย่างเดียวนะคะถึงแม้ว่าเทศกาลจะเป็นของชาวต่างชาติก็จริงนะคะแต่เราก็สามารถจะนำขนมไทยนะคะในภูมิปัญญาไทยมาเสริมดวงแห่งความรักได้สำหรับขนมชั้นใบเตยอัญชันนะคะเสริมสีฟ้าเขียวนะคะเสริมด้านความรักในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะเป็นวันแห่งความ รักนะคะที่ทุกคนต้องอวยพรกันส่วน ถัดไปนะคะเราก็ยังอยู่ในเทศกาลความรักอยู่วันที่สิบห้านะคะสิบห้ากุมภาพันธ์เป็นวันพฤหัสธาตุดินค่ะอาจารย์บอกว่าพีชเนยสดนะคะเชฟลีก็ขอเป็นไอศครีมพีชนะคะเป็นไอศครีมโคนนะเพราะโคนเรามีสีแบบ สีออกครีมครีมนิดนึงสีเนยสดนะคะแล้วก็เป็นไอศครีมพีชนะคะเป็น soft serve นะคะสามารถจะหาทานได้ทั่วไปนะจ๊ะตรงนี้แล้วก็วันศุกร์ที่สิบหกเป็นธาตุน้ำ อาจารย์บอกว่าเป็นชมพูขาวนะคะเป็นธาตุน้ำเราก็ขอเป็นครีมโรลไส้ราสเบอรี่นะคะอันนี้จะเป็นเมนูที่ทุกคนสามารถจะมาติดตาม กินกันได้นะคะแล้วก็มี ความเป็นที่หอมหวานนะคะไส้ราสเบอรี่นะคะในวันศุกร์นะคะสุดสุดสัปดาห์นะจ๊ะแล้วก็วันเสาร์ที่สิบเจ็ดธาตุไฟค่ะตรงนี้อาจารย์บอกว่าฟ้าชมพูนะคะเราก็แนะนำเป็น Mixed Berry เป็นชีสเค้กนะคะตรงนี้จะมีความเป็นบลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะที่เป็นสีชมพูสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะตรงนั้นก็เป็น ชีสเค้กนะคะ